วัดภูทอกที่บึงกาฬนะครับ เดิมขึ้นอยู่กับจังหวัดหนองคายนะครับ ผมเคยไปครั้งหนึ่งเคยไปมาแล้วนะครับ ภูทอกนี่เป็นสถานที่จัดที่ว่า Amazing เลยนะครับ เพราะว่า ทำได้ยากนะครับ ต้องมีศรัทธาจริงๆนะครับ จึงจะทำ บันไดขึ้นภูได้นะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรนะครับ ขอเรียนเชิญ
อ้าวใครมายังไม่ได้ใส่บาตรใส่บาตรแล้ว
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แตกแยกกัน วุ่นวาย ท่านก็จึงวางไว้เพื่อ ทำว่า เป็นลูกเป็นสมบัติของคน แต่ใจมันจะสมประกอบหรือเปล่า ลูกหลานพี่น้อง ใน สถานที่นี้เนี่ยวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติขังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมานังเนติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสีรวันตัสสะ เอาตรงกลางนะครับเอาเข้าตรงกลางนะครับ นะครับที่ องค์พระแม่ครูบาอาจารย์เมตตากับพวกเรา ในอดีตการที่ผ่านมานะครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ นะครับด้วยความที่มัธยัสถ์ไม่อยากจะไปจ้างช่างทำนะครับ ก็ทำเองนะครับตีต่างหูให้ลูกนะครับ จนชาวบ้านเขาเรียกชื่อมัดลายไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือขอให้ได้มีใส่นะครับ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ทรัพย์สมบัติของตัวเองนะครับ ขี้เหนียวขนาดนี้นะครับด้วยความที่ก็บอกว่ารับไม่ได้แล้ว จนในที่สุดก็กลับไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ด้วยบุญเก่าหรือยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับจิตน้อมใจเลื่อมใสในพระเจ้า เชื่อไหมครับว่าด้วยความที่น้อมจิตน้อมใจแค่นี้ครับมีอุปนิสัยแค่นี้นะครับ จิตช่วงนั้นนะครับได้หลุดไปพอดีคือได้อ่าได้ตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
น้ำใจที่บริสุทธิ์ เอาอาหารที่มาจากความบริสุทธิ์จริงๆนั่นรับพรแล้วพากันไปเลี้ยงอาหารกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวะเมไวโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ อามนิโชติระโส ยะถา สัตุมาเต ภาวัตวันตารายโยสุขี ติกายโย ภาวะภิวา
เรียนเชิญพอสุนเลยครับพอสุวิมลเลยครับเชิญเลยครับ ยอดปัจจัยในวันนี้นะครับที่พวกเราร่วมกันทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับยอดได้ทั้งหมด สองหมื่น เพิ่มอีกสี่ร้อยครับ
เอาละ ของสวยใครก็ชอบ แม่นบ่ ของไม่ดีใครก็ไม่ชอบสำคัญเลย ฉะนั้นเมื่อเราไม่ไม่ชอบสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องไม่เอา ไม่เอาของไม่ดี บางที คนเราชอบรับเอาของไม่ดีนะ ออกเอา นั่น อันนี้ให้พิจารณาดูผิดหรือถูกเนี่ย ผิดไหม แล้วมาพูดผิดไหมหรือถูก ไว้อาตมาก็เคยรับ เขาตายนะ นอนหลับสบายนะอันนี้พอไปรับแล้วคับแค้นใจนอนตาค้างพอเราคุยกันเราอยู่ด้วยกันอยู่แผ่นดินเดียวกันนอนแผ่นดินเดียวกัน ให้น้อมนึกถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ ใครๆก็ไม่ต้องการแผ่นดินเดียวกัน กินข้าวแผ่นดินเดียวกัน เราก็อย่ามานี่เราเอาของไม่ดีขึ้นมานี่มาสักคนมีคนมาด่าสักคนกันไม่โวยวายขึ้นมาเลย นะนี่ก็เรียกว่าของไม่ดี นั่งอยู่นี่ถ้าคนมีคนดีหมดก็ นอกเหนือธรรมะนอกเหนือคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีในโลกนี้ ใครจะมีสมบัติมากมายก่ายกองอะไรก็ ยังอ่ายังไม่สู้สมบัติของพระพุทธเจ้า เนี่ย อันนี้นึกถึงอย่างนี้จิตใจก็สงบ จิตใจก็มีความสุข เออ ฉะนั้นเราเช่นลูกเช่นหลาน ได้มีวันนี้ก็มีกิจกรรม กรมประมง